Boom.
ฮัลโหล กลับมาพบอีกครั้งนะคะ วันนี้จูนเจนช่องป๊าใช้มาขายรถนะคะ แล้วก็ประเด็นหัวข้อวันนี้เนี่ยต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนั่นก็คือที่เราเกริ่นๆกันไปว่า เราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของไฟแนนซ์คือลึกเลยคือคลิปนี้ก็คือใครอยากรู้ที่เกี่ยวกับว่าเอ้ยไฟแนนซ์เตรียมตัวยังไง
อืม ใช่ อืม อืม
คำถามยอดฮิตต่างๆ เจนรวบรวมมาให้แล้วพี่โจเป็นคนตอบโอเคนะวันนี้จะรับบทเป็นพิธีกรสวมรอยพิธีกรนี่เอง
อ้า
ทุกคนเนี่ยจะสงสัยเกี่ยวกับว่าเฮ้ยซื้อรถมือสองเนี่ยคำถามต่างๆเนี่ยเขาอยากรู้เรื่องอะไรกันบ้าง
อืม
มาเข้าสู่ข้อที่หนึ่งนะคะคำถามยอดฮิตข้อที่หนึ่งนั่นก็คือใช้เอกสารอะไรบ้างคะ
ข้อแรก เกือบทุกแชทที่เขาเรียกว่าส่งเข้ามาที่บริษัทเนี่ยต้องมีคำถามเนี้ย
ใช่อ่ะถ้าซื้อสดอ่ะ
ถ้าซื้อเงินสดคือเป็นอะไรที่
ซื้อสด
simple มากก็คือบัตรประชาชนใบเดียวจบที่เหลือเราจัดการให้เอานี้ง่ายๆสั้นๆ
แต่ข้อที่สองเนี่ยถ้าเกิดจากการจัดไฟแนนซ์เนี่ยใช้อะไรบ้าง
อืมเดี๋ยวจูนขอพูด basic ก่อนละกันว่าทุกๆอาชีพอะสิ่งที่ต้องใช้เหมือนกันเลยอะมีอยู่สามอย่าง
อืม
อย่างแรกก็คือบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุนะคะ
อะไรบ้าง ค่ะ
แล้วก็ทะเบียนบ้าน
อ่า อืม
และ statement ของธนาคารย้อนหลังหกเดือน
ก็คือยืนพื้นทุกคนทุกอาชีพเนี่ยใช้สามอย่างนี้ก่อนอ่ะ
ถูกต้อง แต่สิ่งที่จะแตกต่างก็คือเนี่ยเดี๋ยวขอจะ list ให้ ขอพูดสักประมาณแปดอาชีพที่แบบผ่านๆหูผ่านๆตาละกันถ้าอาชีพไหนที่จูนไม่ได้พูดถึงอ่ะให้ติดต่อเข้ามา
แปดอาชีพ
เพราะว่าของจูนขอเป็นอาชีพที่ฮิตๆละกันนะ
อ่าเอาหลักๆแต่ค่อนข้างจะครอบคลุมแล้วนะบอกก่อน
อืมอาชีพแรกก็คืออาชีพพนักงานบริษัทเพิ่มอะไรบ้าง
พนักงานบริษัทก็ใช้สลิปเงินเดือนหรือสลิปคาร์บอนหรือใบรับรองเงินเดือนก็ได้
ถูกต้อง ถูกต้อง
นะคะประมาณนี้
อันนี้คือแบบง่ายๆนะงานบริษัท
ง่ายๆเลยอืม
เช่นเดียวกับข้าราชการนะคะข้าราชการก็ส่วนใหญ่จะเป็นใบรับรองเงินเดือน
อ่า
เป็นตาครุฑข้างบน แล้วก็มีว่านายอะไรนายอะไรนางอะไรนางสาวอะไรได้รับฐานเงินเดือนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งทุกคนจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะสำหรับสองอาชีพนี้
อืม อ่า
ส่วนอาชีพต่อไปก็คือว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวละกัน
อาชีพที่สาม
ส่วนใหญ่จะมีเขาเรียกว่าทะเบียนพาณิชย์ หรือว่าเขาเรียกว่าใบประกอบอาชีพ บางธุรกิจเป็นการเช่าพื้นที่ตรงนั้นอยู่ก็ใช้สัญญาเช่าแนบเข้ามาได้นะคะ อันนี้กรณีถ้ามีถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะขอขอต่อไปที่ค้าขายละกัน
อืม อาชีพที่สี่นะคะค้าขายเนาะจะได้เข้าใจง่าย
อ่ะสมมติขายผักในตลาด
โอเค
ขายผักในตลาดปุ๊บเราอ่ะไม่มีใบประกอบอาชีพอะไรเลย เพราะเราเรามีแค่ของใช่ไหมเราคงไม่มีใบประกอบอาชีพว่าเราขายผักถูกไหมคะ
อืม อืม ใช่
เราก็ใช้แค่ว่าเราถ่ายรูปหน้าร้านเรา
อืม
ว่าหน้าร้านเราอ่ะเปิดอยู่ อยู่ที่ตลาดอะไรมีสัญญาเช่าไหมเดือนหนึ่งต้องจ่ายเดือนละกี่พันกี่หมื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เออเออเออ
อันนี้คือใช้ได้ทุกอย่างเลย
เออเออ
ง่ายมากนะ
เออ
หรือว่าเรามีใบเสร็จที่เราต้องไปซื้อผักเข้ามาใช่ไหมคะ เราก็ต้องขอใบเสร็จตรงนั้นด้วย เหมือนกับเป็นการยืนยันว่าเราซื้อผักเข้ามาขายจริงๆนะ
อ่า
อะไรประมาณนี้
อ่าอ่าอ่าก็คือเขาเขาเรียกว่าเป็นบินใบเสร็จ
ขอลิงก์ไปอาชีพต่อไปที่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงแต่ว่าอันนี้ไม่มีหน้าร้าน
อาชีพที่ห้า
นั่นก็คือการค้าขายของออนไมันไม่ได้แตกต่างกับการค้าขายแบบมีหน้าร้านเมื่อกี้นะ
อืม
อันนี้เราก็มีหน้าร้านเหมือนกัน คือเรามีหน้าเพจ
อ่า
อ่ะ ในเพจ ใน Shopee ใน Lazada ในเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ย
Facebook
ใช้ได้หมดทุกอย่าง
อืม
เรามีสลิปเวลาลูกค้าซื้อของเราใช่ไหมคะ เราก็เอามาแนบได้ หรือว่าเราต้องซื้อของเข้าคลังเรา
อืม
เราก็ต้องมีใบเสร็จซื้อของเราเหมือนกัน
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเลยแต่แค่ว่าไม่มีหน้าร้านแต่ยังมีออนไลน์
แต่แค่ไม่มีหน้าร้านอ่าแต่หน้าร้านหน้าร้านเขาคือออนไลน์โอเคเข้าใจ
จัดง่ายกว่าที่คิดนะต้องบอกเลย อ่ะมาอาชีพต่อไปก็คือเขาเรียกว่ารับเหมาก่อสร้าง รับเหมาก่อสร้างเนี่ยมันมีหลายแบบ
อืม
มันก็อาจจะมีแบบบ้านใหญ่ๆเลยหรือว่าอาจจะเป็นแค่
เออเออเออ
interior เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเรียกว่ารับเหมาก่อสร้างหมด
อืม อืม
ที่ต้องใช้ก็คือสัญญาจ้าง
ค่ะ
แค่นั้นเอง หรือว่าบางคนเนี่ยมีทวีห้าศูนย์ก็สามารถใช้ได้จากบริษัทใหญ่ๆคือค่อนข้างที่จะง่ายอยู่ระดับหนึ่งอย่า
อ๋อเหมือนกันเออ ก็ไม่ยากนะ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่าลืมถ่ายรูปผลงานของเราทุกอันเก็บไว้ด้วย
อ่า
สมมติว่าบางทีเขาอยากจะเห็นว่าเออเราทำเป็นบ้านใหญ่ๆเนี่ยใหญ่แค่ไหนอะไรเงี้ยเขาจะได้ประเมินรายได้ได้ง่ายๆนี่
สำคัญต้องถ่ายเก็บไว้ด้วยนะเราเป็นคนสร้างเองเราต้องถ่ายเก็บเอาไว้เป็นพอร์ตแล้วด้วยแล้วก็ประกอบในการยื่นไฟแนนซ์ด้วยนะคะ
ใช่ ต้องถ่ายเก็บไว้ ใช่ รับเหมาก่อสร้างใช่ไหม ก็จะลิงก์ไปคล้ายๆกับฟรีแลนซ์อ่ะ
อาชีพที่เจ็ดแล้ว
ฟรีแลนซ์เนี่ยคล้ายๆกันเลยก็คือเราขอแค่ใบทวิห้าศูนย์หรือถ้าใครบอกว่าเอ้ยไม่มีใบทวิห้าศูนย์อะไรอย่างเงี้ยคุณมีสัญญาจ้างจากบริษัทไหมที่ว่า
อืม อืม
เป็นจ็อบจ็อบอะไรอย่างเงี้ยอาจจะถ่ายวิดีโออาจจะตัดต่อหรือว่าอาจจะเป็นการวาดภาพอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีสัญญาจ้างที่ผ่านมาทางอีเมลหรือเป็นกระดาษอะไรอย่างเงี้ยเอามาแนบได้หมดเลย
อ๋อ อ๋อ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  ก็โอเค
โอเคง่ายมาก
ขายประกันได้ไหม
ขายประกันได้
ขายประกัน
ยิ่งประกันนี่ยิ่งง่ายเลย
อ๋อ
บริษัทประกันเขาออกให้อยู่แล้วใบเหล่านี้บางบริษัทประกันให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นสลิปบางบริษัทประกันให้ออกเป็นใบทวิเลย
อืมก็ฟังดูก็ไม่ยากอ่ะ
อันนี้ อันนี้คือขึ้นอยู่กับบริษัทจริง
ใช่ อาชีพสุดท้ายแล้วพี่โจอาชีพที่แปด
ๆหลายหลายท่านตอนนี้มันเป็นอาชีพที่ฮอตฮิตหรือเปล่าแต่ว่าหลังๆเนี่ยกลุ่มนี้เข้ามาหาเราบ่อยก็คือกลุ่มเกษตรกร
อืม เจอเจอเจอ
คือมันจะมีคำถามที่ว่าเราแบบทำไร่ทำนาเราไม่ได้เดินบัญชีบุ๊กแบงค์เผลอๆยังไม่มีด้วยซ้ำ
เออ
หรือว่าเรา
จัดได้ไหม
เออจัดได้ไหมเรามีแค่แบบผักอะไรเงี้ยอยู่ในมืออย่างเงี้ยเราจัดได้ไหม
จัดยากไหม เออ
บอกก่อนเลยว่าง่ายง่ายง่ายพอพอเดียวกับแบบพวกค้าขายเลย
จริงๆแล้วเหมือนไฟแนนซ์ชอบด้วยปะเอาบางบางบางไฟแนนซ์ชอบด้วยนะแบบอาชีพอย่างเงี้ยดีมาก
ไฟแนนซ์ชอบด้วย เพราะว่าเราอ่ะปลูกจริงเราขายจริง
อืมตรวจสอบง่าย
อ่ะ เอกสารที่ทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้วถ้าใครทำเกษตรกรอยู่ก็คือเขาเรียกว่าทะเบียนเกษตรกรเป็นสมุดเล่มสีเขียวๆ
สมุด ค่ะ
หรือใครเป็นเจ้าของโฉนดไร่หรือนาตรงนั้นเนี่ยเอามาแนบด้วยยิ่งดีใหญ่เลยโฉนดนั้นถ้าไม่อยู่ที่ตัวอยู่ที่แบงก์เราผ่อนอยู่เอาใบเสร็จมาได้จบ
โอ้โห โอ้
พี่จูมีทางออกให้ทุกทาง
ขอให้ติดต่อมา
ขอให้โทรเข้ามาถามว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทำยังไงอย่างนี้เรามีทางออกให้หมดแต่บางทีจูนอาจจะพูดไม่หมดในนี้เพราะว่ามันอาจจะยาวมาก
อืม โอ้มันจะยาวมาก เข้ามาสู่ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามเนี่ยต้องเรียกว่าสำคัญมากและเป็นคำถามที่แทบจะทุกแชทจะต้องถามนั่นก็คือผ่อนเท่าไหร่คะ
อะไรอะมาละคำถามนี้
เจนอยากจะรู้ว่าอ่ะเอางี้ดีกว่าง่ายๆ วิธีการคำนวณค่างวดผ่อนรถ
อืม
คำนวณยังไงเอาแบบง่ายๆนะไม่ต้องเอาลึกคือให้ลูกค้าสามารถที่จะคำนวณเองที่บ้านได้
อ่ารู้คร่าวๆอ่ะเนาะ
วิธียังไงบ้าง
เรากู้หนึ่งแสนบาทอ่ะเราต้องผ่อนประมาณสองพันบาทคือสมมตินะอ่ะจูนยกตัวอย่างให้เรากู้สามแสนบาทเราจะต้องผ่อนเท่าไหร่เจน
อ่ะ อืม หกพันบาท
อ่าคิดว่าแสนละสองพัน
แสนละสองพัน
เรากู้สองล้าน
สี่หมื่น สี่หมื่น
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
สี่หมื่นแต่อันนี้บอกก่อนนะว่าไอ้หลักการที่แสนละสองพันเนี่ยนี่คือประมาณหกปีนั่นคือ เจ็ดจุดสอง งวด อันนี้คือคร่าวๆ
ถูกต้อง
ถ้าเกิดคุณจะเออเพิ่มจำนวนปีอย่างเงี้ยก็อาจจะเหมือนกับค่างวดถูกลง หรือว่าลดจำนวนปีค่างวดก็จะสูงขึ้น
อ่า
อันนี้คือเอาเกณฑ์มาตรฐานก่อน
แต่อันนี้คือคร่าวๆว่าให้พอที่จะรู้ตัวเลขอยากจะประเมินได้เองอะไรประมาณนี้แต่ว่าต้องบอกก่อนว่ามันเป็นแค่ตัวเลขที่คร่าวๆเท่านั้น
คร่าวๆอ่าอ่าอันนี้ง่ายๆโอเค
ตัวเลขที่แน่นอนที่สุดคือธนาคารอ่ะเขาจะกดเคาะให้
อืมแล้วมันผ่อนสูงสุดได้กี่งวดอะ
จริงๆแล้วเนี่ยรถยนต์มือสองเนี่ยผ่อนเริ่มต้นได้ที่สี่ปี
รถมือสอง ถึง
ถึงเจ็ดปีขึ้นอยู่กับว่ารถเราอ่ะเป็นรถปีอะไรด้วยนะแล้วแต่ธนาคารเนี่ยให้ผ่อนได้ไม่เหมือนกันสมมติว่ารถเราปีใหม่หน่อยอ่ะรถปีสิบเก้า
อ่าอ่า
ยี่สิบ สิบแปดอะไรอย่างเงี้ยก็คือถือว่าเป็นรถปีใหม่เราผ่อนได้ยาวหน่อยแต่สมมติว่าบางคนเนี่ยดูรถที่ประมาณปีค่อนข้างที่จะลึกนิดนึงปีศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์อะไรอย่างเงี้ย
หรือต่ำกว่านั้นประมาณนี้
อืมมันก็อาจจะผ่อนได้สักประมาณ ห้าถึงหก ปีไม่ถึงเจ็ดปีนะคะ
อ่า อันนี้ก็เคส by เคสละกัน
อ่าใช่
นะคะ ถามเพิ่มนิดนึง อันนี้ก็ถามเยอะ รถคันนี้จัดได้เท่าไหร่คะ เอาคร่าวๆพอคร่าวๆ
คร่าวๆก็คือขอดูที่เครดิตผู้ซื้อเป็นหลักก่อนเครดิตแปลว่าอะไร
เครดิตก็คือแปลว่าคุณเคยมีประวัติผ่อนอะไรมาก่อนไหม
อ่าโอเคโอเค
ประวัติผ่อนก็มีอาทั้งดีไม่ดี แล้วก็อามีล่าช้าบ้าง ซึ่งตรงนี้บอกเลยเป็นเรื่องปกติ อันนั้นคือเครดิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นผ่อนสินเชื่ออะไรมาก่อนเครดิตบ้านรถมอไซค์อะไรก็ตามนั่นเขาเรียกว่าเครดิตของคุณ
ใช่ สินเชื่อส่วนบุคคล ใช่
นะคะ
ที่จูนพูดไปเมื่อกี้คือถ้าสมมุติว่าเครดิตที่ผ่านมาคุณไม่มีล่าช้าไม่มีประวัติเสียอะไรอย่างเงี้ยจูนขอออกตัวก่อนเลยว่ารถอะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์
อืม ถ้าคุณเครดิตดีคุณฟรีดาวน์ได้เลย
คำถามเดิม ได้เลยค่ะ
อ๋อ โอเคเคลียร์
เพราะว่าต้องบอกก่อนว่ารถทุกคันเนี่ยของเราเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็เป็นรถตลาดธนาคารเนี่ยเขาให้สินเชื่อได้เต็มอยู่แล้วขอให้คุณเป็นคนที่มีเครดิตดี
อืม โอเคเคลียร์
แต่ว่าขอละไว้นิดนึงสำหรับผู้ที่ไม่มีเครดิตผู้ที่ไม่มีเครดิตที่นี้คือเราไม่เคยมีบัตรอะไรเลยเราไม่เคยผ่อนอะไรมาก่อนเลยเฮ้ยเราไม่มีเครดิตเราจะกู้ยากไหมอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกก่อนว่าผู้ที่ไม่มีเครดิตเนี่ยในบางอาชีพเนี่ยมีเงื่อนไขเดียวกับผู้ที่มีเครดิตเลยมีเคสไม่มีเครดิตอย่างเงี้ยคือว่าสองสามวันมีหนึ่งทีไม่ต้องห่วงเราจัดการให้ได้ใช่
อ่าอ่าอ่า อืม อืม สบายสบาย แล้วก็ขอเพิ่มเติมในของข้อสามนิดนึงว่าแล้วเรารายได้เท่านี้เราเหมาะที่จะกู้รถในราคาเท่าไหร่เราจะผ่อนไหวไหม cover ไหมอะไรเกี่ยวกับอย่างเงี้ยอ่ะ
อ๋อโอเค งั้นเดี๋ยวจูนขอสรุปให้ง่ายๆเรื่องเรื่องค่างวดและรายได้นะคะถ้าใครอยากจะออกคนเดียวคนเดียวที่นี้คือสมมติว่าจูนอย่างเงี้ยอยากจะซื้อรถอย่างเงี้ยจูนไม่ต้องการรบกวนใคร
อืม อืม
ให้ขอให้เป็นคนเดียว จูนขอแค่ว่ารายได้จูนอ่ะเป็นสองเท่าของค่างวด
อ่ะ อ่ะ
สมมุติว่าลดราคา สามแสน บาท ผ่อนเท่าไหร่เจน
หกพัน
เพราะฉะนั้นจูนต้องมีรายได้ที่
หมื่นสองผ่อนแปลว่าพี่จูนมีรายได้ที่หมื่นสองเนี่ยก็คือกู้คนเดียวจบ
จบ แต่ว่ากรณีที่ว่าสมมติว่าจูนรายได้แค่ เก้าพัน บาท แล้วมันไม่ถึงสองเท่า
อืม
ฉะนั้นทางออกก็คือหาคนกู้ร่วม
มีวิธีการแก้ปะ ก็อยากได้รถคันเดิมได้แต่ขอแค่คนกู้ร่วมมา
เอารายได้มาร่วมกันเพื่อที่ค่างวดมันจะได้พอดีพอดีกับ
cover เยี่ยม
ตัวเงินเดือนของเรานะจ๊ะ ว่าบอกก่อนว่าคนกู้ร่วมเนี่ยสามารถเป็นได้ทุกท่าน ทุกท่านที่นี่ก็คืออาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยา
อืม อืม
ลูก
อืม
หรือว่าแม้กระทั่งญาติญาติอย่างนี้ดีกว่า
ได้อยู่
อ่ะ อันนี้ อันนี้ขอว่าต้องปรึกษาเข้ามานะคะว่า
ค่ะ
เออ รายได้เราเท่านี้อย่างเงี้ยบางทีอาจจะไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมก็ได้
อ่ะโอเค
ต้องบอกก่อนใช่ เอาง่ายๆง่ายๆเอาแบบแบบ
ได้ ประมาณนี้ก่อน
สั้นๆก่อนใช่แล้ว
ค่ะข้อที่สี่นะคะนั่นก็คือดอกเบี้ยเท่าไหร่คะ
ดอกเบี้ยคำถามนี้ง่ายมากเลย
อืม
บอกว่าขอตอบเป็นแบบตัวเลขชัดๆเลยละกัน ดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดของรถยนต์มือสองคือ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์
เจ็ดเก้า สำหรับสี่ปีอ่ะแล้วถ้าห้าปีอ่ะ
สี่ปี ห้าปี สองจุดเก้าเก้า
หกปีอ่ะ
สามจุดแปดเก้า
เจ็ดปีอ่ะ
สี่จุดสองเก้า
เป็นดอกเบี้ยเริ่มต้น
ใช่
นะคะโอเค
แต่ว่าทั้งนี้ดอกเบี้ยจะได้เท่านี้ไหมขอเป็นตามเงื่อนไขของธนาคารละกัน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีปัญหา
มันแล้วแต่แคมเปญช่วงธนาคารนั้นๆด้วยพอสมมติเขามีแคมเปญว่าเออเหลือดอกเบี้ยเท่านี้ติดตามกันเป็นช่วงๆแล้วกันเนาะโอเค
ใช่ แต่ว่าอันนี้คือแบบยืนพื้นประมาณนี้
โอเค
อาจจะมีถูกกว่านี้ แต่อันนี้ขอเป็นเรื่องของธนาคารละกันว่าเขาจะออกแคมเปญอะไรมาเมื่อไหร่
โอเคค่ะสำหรับข้อที่ห้านะคะคำถามคือเราภาระเยอะอ่ะคือเราผ่อนหลายอย่างอ่ะมันยังซื้อได้ไหมจัดได้ไหม
อืมเจนพูดใช่ไหมเมื่อกี้ก็เหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าเรามีผ่อนบ้านอยู่แล้ว หรือเราอาจจะมีบัตรเครดิตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหลายใบ
เออ เออบัตรเครดิตหลายใบเออช้อปปิ้งเก่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ
อ่า อันนี้เข้าตัวปะ
เออเข้าตัวนิดนึง
<laughs> ก็คือเบื้องต้นนะคะ ภาระเยอะไม่ใช่ปัญหาถ้าอยากจะออกคนเดียวก็จะย้อนไปที่ข้อก่อนๆก็คือถ้ารายได้เป็นสองเท่าของค่างวด
อืม
แต่เราภาระเยอะก็ออกคนเดียวได้
โอเคเหมือนเดิม
ก็คือจะย้อนกลับไปอีกก็ที่จูนบอกไปว่าเรามีธนาคารประมาณสิบห้าธนาคาร
อ่ะ
มีรองรับทุกเงื่อนไข
อืม
ทำให้ได้หมด
ก็ได้เหมือนกันนะคะ
ได้เหมือนกันหมด มีรองรับทุกเงื่อนไขค่ะ
ได้เลยข้อที่หกนะคะนั่นก็คือคำถามที่ยอดฮิตเหมือนกันถ้าติดบูโรหรือเครดิตไม่ดีเครดิตเสียจัดได้ไหม
อ่า อ๋อ โอเค โอเค ขอแยกเครดิตของลูกค้าเป็นสี่แบบละกันสั้นๆ
อืม
ก็คือคนที่เครดิตปกติเครดิตดี
ค่ะ อือหือ
ไม่มีเครดิต หรือว่ามีล่าช้านิดหน่อย
อ่า อ่าแล้วชนิดหน่อย
และสุดท้ายก็คือประวัติที่มีประวัติ คือจะเข้าข่ายข้อที่สี่นะคะ ก็คือ
โอเคเอาเอาสี่แล้วกัน
เออเราเราผ่อนไม่ดีมาก่อนเนี้ย เรามีโอกาสที่จะได้รถสักคันหนึ่งไหม
อืม
ขอบอกตรงนี้เลยว่าได้แน่นอน บูโรเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ แต่ว่าเราทำได้ แต่จูนขอยืนพื้นหนึ่งเงื่อนไขที่ทุกคนจะต้องทราบก่อนนะคะ
อืม
ก็คือเราติดบูโร เราฟรีดาวน์ไม่ได้
ต้องเข้าใจนะ
ขอขอ คือตรงนี้ต้องเข้าใจก่อนเป็น basic เลยสำหรับทุกที่ สมมุติเราเข้าใจอันนี้แล้วเนี่ย ข้อต่อไปเนี่ยเราค่อยมานั่งหารือกัน
ว่า
ว่าเราจะทำเป็นวิธียังไงบ้าง
อ่าส่งไฟแนนซ์ไหนด
อืม
ี อ่าข้อเจ็ดนะคะพี่จูนคือมันจะมีคนพูดบ่อยมากว่า tracing tracking อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันคืออะไร
อ่าอ่า คำนี้เนี่ยที่ถูกต้องก็คือ tracking เหมือนกับแบบพัสดุอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกก่อนว่าจากที่คลิปที่แล้วที่ว่ามีการบรรยายว่าแบบเออซื้อรถยังไงมือสองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
tracking อืม อืมอืมอืม
ก่อนที่เราจะทำสัญญากับธนาคารเนี่ย
อืม
มันจะมีขั้นตอนหนึ่งก็คือการเช็คเครดิตของผู้ซื้อ
อืม
เขาเรียกว่าอย่างธนาคารอย่างเงี้ยเขาอ่ะจะขอขอผู้เช่าซื้อว่าขออนุญาตนะคะจะขอรบกวนเช็คประวัติเครดิตจากเออสถาบันบูโรแห่งชาติได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อ่ะเขาก็จะส่งเรื่องเข้าไปเพื่อที่จะบอกว่าลูกค้าคนนี้เคยมีบัตรกี่ใบมีรถกี่คันมีบ้านไหม
ผ่อนอะไรอยู
หรือไม่มีอะไรเลยอะไรประมาณเนี้ย
่ อ่า
การขอหนึ่งครั้งเรียกว่าการติด tracking หนึ่งครั้ง
โอเค
สมมุติว่าก่อนที่จูนจะเข้ามาซื้อรถที่นี่จูนมีไปขอบัตรเครดิตมาสักสองใบอะประมาณนี้แล้วจูนกลายเป็นว่าจูนต้องติด
อืม
tracking ทั้งหมด
สองครั้ง
สองรอบเท่ากับว่าการที่มาที่ที่เราเนี่ยมันกลายเป็นว่าจะต้องเป็น
อ๋อ
tracking ครั้งที่สาม
อื
มันจะมีปัญหาก็คือขอดู
ม
tracking หลายๆรอบอะธนาคารเขาจะมองว่าแบบอืมเราขอสินเชื่อเยอะหรือเปล่าตอนนี้ทำไมมาขอลดอีกอะไรประมาณนี้เหมือนเหมือนเรียกดูประวัติบูโรหลายรอบอย่างเงี้ยธนาคารเนี่ยคือมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่า อ่า เขาจะพิจารณาเยอะขึ้นมาหน่อยจากง่ายๆอาจจะเพิ่มขึ้นมาหน่อยไม่ได้เป็นประเด็นหลักแต่ว่าให้ได้เรียนรู้ว่าเฮ้ย tracking เนี่ยคืออะไรแต่ว่าก่อนที่จะมาซื้อรถก็ไม่แนะนำที่จะให้ไปยื่นหลายๆ
ใช่ใช่ ไม่ใช่เป็นประเด็นหลัก ใช่ใช่ เรียกหลายๆอย่าง
เออบางทียื่นคอนโดยื่นบัตรยื่นเยอะเนี่ยอาจจะทำให้จัดยากนิดนึงแต่ก็ยังจัดได้อยู่นะคะ
อืม จัดได้ค่ะซึ่งจะบอกว่าจูนทำได้อยู่เพราะว่าต้องพูดว่าเราอะสามารถชี้แจงกับทางธนาคารได้ว่าเราอะแค่ไปขอบัตรเพราะว่าช่วงเนี้ยเออเห็นตอนนั้นมันมีบัตรมันมีโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ย
โอเค เออ มีโปรเจนอย่างเงี้ยชอบมากเลยมีโปรบัตรอะทำหมดเลย
เออ เออ แค่แค่ได้กระเป๋าใบหนึ่งเจนก็ไปยื่นแล้วต้องบอกแค่อย่างนี้
ทำหมดเลย
<laughs> แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไม่มีปัญหานะคะเรื่อง tracking ขอให้ปรึกษาเข้ามาถ้าไม่มีก็โอเคแต่ถ้ามีก็ขอให้บอกเข้ามาเพราะว่าจูนทำมาแล้วขอแค่เอ่ยๆแล้วกันว่าล่าสุดลูกค้าติด
ค่ะ ไม่เป็นไร
tracking มาเจ็ดรอบ
อืมโหดโหด
ผ่านไปแล้วรับรถไปแล้วสบายแล้ว
แต่ผ่านรับรถไปแล้วโอเค
ขอแค่บอกเราเราจัดการให้
ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่แปด นั่นก็คือคำถามว่า เอ้ย เราอยากจะ turn รถ เอารถเก่ามา turn รถใหม่ที่เนี่ย turn ได้ไหม
อืม
อันนี้ อันนี้ไม่ต้องตอบ
อ่ะ
อันนี้พิธีกรตอบเอง
เอ้า <laughs> พูดเองตอบเองได้ด้วยเหรอวะ
<laughs> พิธีกรตอบเองขอมีบทบาทมาก เดี๋ยวลืมทำงาน
อ่ะเชิญเชิญเชิญอ่ะนั่งสบายสบายแล้วอ่ะ
ก็คือมันมีสองกรณีนะคะ อยากจะ turn รถ เรารับ turn รถทุกชนิดนะคะ นั่นก็คือมีสองกรณีว่ารถของคุณเนี่ยมีเล่มหรือยัง หรือว่าติดไฟแนนซ์ ก็ turn ทั้งทั้งสองแบบ ถ้าเกิดมีเล่มแล้ว เราก็สามารถ turn เป็นดาวคันใหม่ได้ หรือจะเอาเงินเหลือกลับอะไรเงี้ยคุยกัน แล้วหรือว่าถ้าสมมติว่าเป็นกรณีที่ติดไฟแนนซ์ สมมติว่าติดไฟแนนซ์เนี่ยเราก็จะ turn โดยการที่เราปิดบัญชีคันเก่าให้ แล้วถ้าเกิดมีเงินส่วนต่างเหลือ
อืม
จะเอามาดาวเอากลับหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกันว่ากันได้ แค่นั้นเองง่ายมากๆนะคะ
ก็คือง่ายๆคือเรายืนพื้นที่ว่าถ้าคุณมีรถมา turn เรารถคุณยังผ่อนไม่หมดเราไม่มีการซื้อดาว
อืม ใช่
เราปิดบัญชีให้ทุกคัน
ปิดภาระให้เลย และรับ turn ในราคาสูง โอเคจบ เท่านี้นะ
อันนี้อันนี้จริงๆอันนี้จริงๆคือถ้า turn รถกับเราเนี่ยได้ราคาแน่นอนนะคะ
ใช่ สูงกว่าตลาดค่ะ
สูงกว่าตลาด
สุดท้ายนี้แล้วนะคะ ก็สำหรับข้อมูลในวันนี้ที่เราพูดไปค่อนข้างจะครอบคลุมนะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับคนไหนที่ว่าเอ้ยยังข้อมูลยังไม่เพียงพอหรืออยากต้องการปรึกษาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางของ TK GOOD CAR นะคะ เดี๋ยวพี่จูนเจนตอบเอง
เราตอบให้ทุกคอมเมนต์ให้ทุกคำถามเลย
เอางี้พี่จูนเจนตอบเอง ถ้าเกิดอยากจะสอบถามอะไรก็ทักเข้ามาได้นะคะยินดีให้บริการ
อืม ใช่ หรือว่าอยากจะดูรถคันไหนที่มองหาอยู่ตอนนี้เล็งๆไว้อยู่ก็สอบถามเข้ามาได้เช่นกันนะคะจะซื้อสดจัดไฟแนนซ์ยากแค่ไหนง่ายแค่ไหนขอให้ถามเข้ามา
ได้เหมือนกัน ค่ะสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนเนาะ
อืม ก็ฝากติดตามสำหรับคลิปต่อไปนะคะว่าเราจะมาพูดเรื่องอะไรจะมาเทาะเลาะเรื่องอะไรกัน
ค่ะ เอ่อจะรีวิวอะไรก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ
ใช่
เท่านี้สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย